สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนการถอดรูทนะคะทศนิยมนะด้วยวิธีการหารยาวเนาะก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่บอกเทคนิควิธีการถอดรูทจากทศนิยมไปเนาะแต่ว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบง่ายนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเจอทศนิยมเนี่ยที่ไม่สามารถถอดรูทได้นะคะ แบบที่ง่ายอย่างที่เคยสอนไปเนาะก็เราจะใช้วิธีการหารยาวนะคะซึ่งวิธีการหารยาวที่จะมาสอนเนี่ยมันจะสามารถถอดได้ทั้งทศนิยมที่ลงตัวแล้วก็ไม่ลงตัวนะคะก็คือได้ทั้งสองแบบเลยเนาะไม่ลงตัวก็สามารถถอดออกมาได้นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะคะวิธีทำนะคะเราก็จะตั้งนะคะเครื่องหมายสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้คือมันติดรูทใช่ไหมเราก็ ตั้งแบบนี้ค่ะก็คือใส่บ้านเหมือนกับการหารปกติอะค่ะเนาะมันหารยาวปกติเลยนะคะแล้วก็ใส่ตัวเลขไปเนาะ .64 วิธีการหารนะคะเราเนี่ยจะแบ่งตัวเลขนะคะเป็นอย่างละ2ค่ะคือจับคู่ให้ตัวเลขนะคะจากหลังมาหน้านะคะ1 2นะคะแบ่ง1 2แบ่ง1 2แบ่งเนาะมันก็จะเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะก็คือ33กับ64นะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยหาตัวเลขนะคะอะไรก็ได้ที่คูณกันนะคะให้เหมือนกัน2ตัวเนาะคูณกันแล้วไม่เกิน33หาตัวเลขอะไรที่คูณกันแล้วไม่เกิน33อะไรคะ5คูณ5ได้เท่าไหร่คะ5 5 25ใช่ไหมถ้าเป็น6คูณ6อะคะ6คูณ6ก็เป็น36ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เลข5นะคะเลข5เนาะเราก็เขียนไปเลย5นะคะคูณ5เท่ากับ25แบบนี้นะจากนั้นนะคะก็เอา33เนี่ยมาลบกับ25เนาะเป็นเท่าไหร่คะ5 6 7 8 9 10 11 12 13นี่ก็เหลือ8อันนี้ถูกยืมไปนะคะก็เหลือ2 2ลบ2ก็เหลือ0นะก็เหลือ8คราวนี้ทำอย่างไรต่อนะคะให้เราเนี่ยนำคำตอบตรงนี้นะคะ5เนี่ยนำคำตอบที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาคูณกับ2เนาะ5คูณ2ก็เป็นเท่าไหร่คะ5 1 5 5 2 10เป็น10ใช่ไหม ให้เราใส่10ตรงนี้ นะคะใส่10ตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายกล่องตรงนี้เครื่องหมายกล่องตรงนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายกล่องตรงนี้ ก่อนที่จะมาดูเครื่องหมายกล่องนะคะเราเนี่ยให้เราชัก6กับ4เนี่ยลงมาก่อนนะคะชัก6กับ4ลงมาเลย แบบนี้นะคะให้เวลาชักลงมาเนี่ยให้เราชักมาเป็นคู่นะคะให้ชักมาเป็นคู่เนาะ เลขที่จับคู่กันเนี่ยมันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะเวลาถูกชักลงมาถูกลบถูกบวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมาเป็นคู่เสมอเนาะหลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยหาตัวเลขนะคะเลขอะไรนะคะตรงนี้กับตรงนี้จะต้องเป็นเลขที่เหมือนกันเนาะซึ่งคูณกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ไม่เกิน6หรอ จะต้องได้ไม่เกิน864ค่ะ หาเลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เนี่ยลองไล่ไปดูก็ได้นะคะกะกะเอาเนาะอาจจะไล่ตั้งแต่2 3 4ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะลองไล่ให้ดูนะคะเราก็สุ่มๆไปเนาะสมมุติว่าเป็น2ก่อนก็ได้2 2 4ใช่ไหม2 0 2 1 2ก็ยังไม่ถึงนะคะมันก็จาก2จาก8เนี่ยมันค่อนข้างห่างกันไกลเนาะคราวนี้ถ้ายังไม่ถึงเอาลอง7ซิลอง7เลย7 7 49ใส่9ทด4 7 0 0ใส่4 7 1 7ก็ยังไม่ถึงใช่ไหมคะลองเป็น8ซิลองเป็น8ลองสุ่มๆลองเป็น8ซิ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องเหมือนกันเนาะลองเป็นเลข8นะคะ8 8 64ใส่4ทด6 8 8 64ใส่4ทด6นะคะ8 1 8เป็น8เป็นไงคะก็คือจะเป็น864ใช่ไหมตรงนะคะเราก็ใส่เลข8ไปเลยเนาะใส่เลข8ไปเลย8 8 864ใช่ไหมคะลบกันเหลือ0 0เนาะตรงนี้ก็ใส่เลข8นะคะได้คำตอบแล้วค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือ58นะคะแต่ เดี๋ยวนะลมพัดเราจะตอบ58ได้ไหมไม่ได้นะคะเราอย่าลืมจุดเนาะนะคะจุดตรงนี้เนี่ยให้เราใส่จุดขึ้นไปข้างบนนะคะใส่จุดให้ตรงตำแหน่งนะคะ มันอยู่ตรงไหนนะคะก็ให้เราชักขึ้นไปข้างบนเนาะคำตอบของข้อนี้นะคะก็จะเป็น 5.8 นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 5.8 นะ เดี๋ยวเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งข้อนะอันนี้ก็เป็นทศนิยมเหมือนกันนะคะก็อย่างที่บอกว่าให้เราเนี่ย จับคู่ตัวเลขเป็น2จากหลังไปหน้าใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมคะว่าถ้าเราจับคู่กับ4เนี่ยมันจะข้ามทศนิยมกันไปนะคะมันจะข้ามแบบนี้ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้ตำแหน่งทศนิยมเนี่ยถ้าเราเจอในกรณีที่ตำแหน่งทศนิยมเนี่ยเป็นเลขคี่แบบนี้นะคะ1ตำแหน่งหรือ3ตำแหน่งเนี่ยให้เราเนี่ยทำให้กลายเป็นเลขคู่นะคะตรงนี้ก็ทำให้เป็น2ตำแหน่งนะคะโดยการเติม0เข้าไปค่ะ เติม0เข้าไปเนาะค่าของมันก็จะเท่าเดิมนะคะถ้าเราเติม0ด้านหลังนะคะ 34.2 กับ 34.20 นะคะมีค่าเท่ากันเนาะเราเติมเข้าไปนะคะเพื่อที่ทำให้เลขเนี่ยมันเป็นคู่นะคะจากนั้นนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยเนาะนับจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ1 2จับคู่ให้มันนะคะ4กับ3ก็คู่กันหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำวิธีหารเหมือนเดิมเลยนะคะหาเลขอะไรก็ได้นะคะที่ คูณกัน2ตัวนะคะแล้วไม่เกิน34ค่ะเลขอะไรคะ5 5 25 6 6 36ใช่ไหมกันก็เป็น5ใช่ไหมคะ5เหมือนเดิมอีกแล้วนะก็เป็น5 5ใช่ไหมคะ25จากนั้นก็เอา34เนี่ยมาลบกับ25นะคะก็เป็น9ใช่ไหมคะเป็น9คราวนี้ทำไงต่อคะก็เอา5ตรงนี้มาคูณ2ถูกไหมคะเอาคำตอบตรงนี้มาคูณ2 5คูณ2ตรงนี้ไม่ว่าจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะก็ให้เอามาคูณ2เนาะอาจจะไม่ใช่5ก็ได้ถ้าสมมติว่าเป็นโจทย์อื่นเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นว่าต้องเป็น5คูณ2เท่านั้นหรือเปล่าไม่นะคะแต่ว่าให้นำคำตอบตรงนี้ไปคูณ2นะคะแต่พอดีว่าตรงนี้มันเป็น5พอดีเนาะก็เอา5ไปคูณ2ก็เป็น10นะคะเป็น10สร้างกล่องให้เหมือนเดิมนะคะสร้างกล่องให้เหมือนเดิมมีกล่องข้างบนด้วยเนาะ คราวนี้นะคะก็ให้ชักเนี่ยชักลงมาเลยนะคะ20เนี่ยชักลงมานะคะตรงนี้ นะคะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยหาตัวเลขนะคะเลขอะไรก็ได้ตรงนี้นะคะที่เอามาคูณกันแล้วนะคะจะต้องไม่เกิน920ค่ะเราก็ลองสุ่มดูเลยเนาะ ลองเป็น9ก็แล้วกันลองเป็น9เลย ดูนะคะ9 9 81ใส่1ทด8 9 0 9 1 9อ่ะเกินไหมคะเกินนะคะเพราะฉะนั้น9เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องเป็น8เนาะก็ต้องเป็น8อ่ะลองดูนะถ้าเป็น8จะเป็นเท่าไหร่8 8 64ใส่4ทด6 8 1 8อ่ะก็เป็น8นะคะเราก็ใส่8ไปเลย ถ้ามันไม่ลงตัวก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ใส่ไปก่อนเนาะ จากนั้นนะคะก็นำมาลบกันเนาะนี่ก็เหลือ6อันนี้ถูกยืมไปก็เหลือ1 11 6 7 8 9 11ก็เหลือ5ถูกไหมคะ คราวนี้ทำไงต่อคะมันยังเหลือเศษอยู่ใช่ไหมเราอยากทำต่อใช่ไหมคะเราก็ใส่0 0เพิ่มเข้าไป อย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเพิ่มเนี่ยให้เราเพิ่มเป็นคู่นะคะเราจะไม่เพิ่มเป็นคี่เนาะพอคราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็เอา58เนี่ยมาคูณ2นะมาคูณ2เราไม่ใช่ว่าเอา8ตัวเดียวนะคะก็ต้องเอา58เนี่ยมาคูณ2เบิ้ลเลยนะคะอ่ะ58คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ58คูณ2ก็เป็น116ใช่ไหมอ่ะเราก็ใส่ไปเลยนะคะ116แบบนี้อ่ะเราก็ใส่กล่องให้ ใส่กล่อง อ่ะคราวนี้นะคะเราชักศูนย์ออกมาก่อนอ่ะชักศูนย์ออกมาใส่กล่องใส่กล่องเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใส่กล่องข้างบนอ่ะมันจะเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าคราวนี้นะคะเราก็หาตัวเลขตรงนี้นะคะคูณกับตรงนี้นะคูณกันนะคะต้องเป็นเลขที่เหมือนกันเนาะจะต้องได้ 5,600 นะคะเราก็ลองสุ่มเลยนะอันนี้มันเป็นพันกว่าเนาะเอาลองเอาสัก4ละกันอ่ะลองสุ่มเล่นๆนะคะลองเอาสัก4เนาะ1 1 6 4อ่ะคูณ4 4 4 16ใส่6ทด1 6 4 24มันก็เป็น25 4 1 4 5 6 4 1 4ไม่ถึงใช่ไหมคะไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเก็บ4ไว้ก่อนลอง5ซิว่า5มันจะเกินไหมนะถ้า5เกินก็เราให้ถ้า5เกินก็ให้ใช้4นะคะลอง5ซิ5 5 25ใส่5ทด2 6 5 30 31 32ใส่2ทด3 5 1 5 6 7 8 5 1 5อ่ะถ้าเป็น5มันจะเกินนะคะมันก็จะเป็น 5,825 เนาะเพราะฉะนั้นเราจะใช้4นะคะเราก็ใช้4ไป ใช้4เนาะก็เขียนไปเลย4 6 5 6นะคะ5 6จากนั้นทำไงต่อคะก็นำมาลบกันเหมือนเดิมนะคะนำมาลบกันเนาะตรงนี้ก็เหลือ4นี่ก็เหลือ9ลบ5เหลือ4นี่ถูกยืมไปเหลือ5 5นี่ก็เป็น1 6 15ก็เหลือ9อ่ะก็เหลือ944ถูกไหมแล้วคราวนี้ถ้ามันยังเหลือเศษเนี่ยแล้วเราจะทำต่อนะคะก็ให้เราเนี่ยเติม0เข้าไปอีก2ตัวเนาะแล้วก็ทำเหมือนเดิมทำอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะพอใจว่าเราต้องการทศนิยมกี่ตำแหน่งแบบนี้เนาะแต่คราวนี้ตรงนี้นะคะก็เหมือนเดิมว่าจุดทศนิยมเนี่ยให้เราดึงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะคำตอบข้อนี้มันก็จะอยู่ประมาณ 5.84 ประมาณนี้ค่ะอาจจะมีต่อไปตรงท้ายอีกนะคะถ้าใครอยากได้คำตอบที่มัน มากขึ้นไปกว่านี้ค่ะ ก็ให้คิดไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะโจทย์เขาก็จะไม่ถามลึกขนาดนั้นเนาะมันก็จะเป็นค่าประมาณคร่าวๆนะคะ อย่างอันนี้ถ้าเราต้องการทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียวเนี่ย มันก็จะประมาณ 5.8 นะคะ 4 ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปได้นะคะ หรือใครต้องการเป๊ะๆก็ ลองหารไปเรื่อยๆนะคะ หารไปเรื่อยๆเนาะก็เอา 584เนี่ยคูณ 2 แล้วก็นำจำนวนเนี่ยมาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ใส่0นะคะ แล้วก็คูณไปเรื่อยๆเลขมันก็จะเยอะไปเรื่อยๆนะคะ ก็อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการถอดรูททศนิยมนะคะ ด้วยวิธีการหารยาวเนาะก็ไม่ยากเลยนะ มันก็เหมือนกับการถอดรูทปกติอะค่ะ เพียงแต่ว่าถ้ามันมีจุดเนี่ยให้เราเนี่ยดึงจุดขึ้นไปข้างบนคำตอบแค่นี้นะคะ แล้วถ้าเราเจอโจทย์ทศนิยมที่ตำแหน่งเนี่ยมันเป็น1ตำแหน่งแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็น3ตำแหน่งที่ไม่ลงตัวเนี่ย วิธีทำก็คือให้เราเนี่ยเติม0เข้าไปนะคะ เพื่อให้ตำแหน่งมันเป็นเลขคู่นะคะ แล้วเราก็มาตั้งหารได้ปกติเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย